ไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยพูดตามที่เขาบอกเราไปวิ่งเต้นอะไรเขาไม่มี
ครับ
ไม่เคย คุณต้องถามก็ไม่มีอ่ะเพราะผม เรื่องมันตั้งแต่ หลังจาก ศาลต้นตัดสินนี้ผมลงจากเป็นประธานศาลฎีกาแล้วด้วย
อ๋อครับ
แต่ก็คือเรียนยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ตามที่เป็นข่าวแล้วครับเลยถึงต้องมาแจ้งความไว้ เพื่อดำเนินคดีครับ
ปรากฏว่ามีคนกลางที่พยายามไปกล่าวอ้าง นะครับว่าได้ให้สินบนคนนั้นคนนี้นะครับและแบบพอไปตรวจสอบบริคณห์สนธินะครับรายรับรายจ่ายของบริษัทดังกล่าวนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น นั่นก็หมายถึงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่านะครับมันจะเป็นลักษณะตีกินหลอกกิน นะครับเพื่อที่จะให้ได้เงิน ผลประโยชน์ นะครับแล้วก็กล่าวอ้างผู้พิพากษาซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ เกิดขึ้นในหลายๆคดีหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยมีการกล่าวอ้าง นะครับว่ามีการวิ่งเต้นศาล มีการวิ่งเต้นผู้พิพากษานั้นเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นนะไปดูจากตัวเลข เรื่องของ บริษัทคนกลาง นะครับที่เป็นคนดำเนินการเรื่องคดีเนี่ยปรากฏว่าก็เริ่มเห็นตัวเลขชัดขึ้นว่ามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของสินบนโตโยต้า สินบนโตโยต้าก็มีความคืบหน้า นะครับหลังจากที่เว็บไซต์ของสหรัฐอเมริกานะครับล306ที่มีการเปิดโปงข้อมูล นะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของสินบนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยคราวนี้ศาล นะครับได้ออกมาแถลงการจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะเดี๋ยวมาฟังศาลก่อนนะฮะแล้วมาเข้าสู่งานวิเคราะห์และกระบวนการการสังเคราะห์กัน
ก็แจ้งความแค่นั้นเอง
ครับ
แจ้งความ ตำรวจแล้วกันเนาะ
ครับ ตรงนี้เราจะดำเนินคดีไป
แล้วแต่ตำรวจว่ะ ก็มาจากเว็บไซต์หรือมั้งแต่ผมไม่ได้ทำอะไรนี่ผมไม่เคยทำพวกที่มันกล่าวอ้างนี่เลย
แต่ว่าที่ข่าวที่ออกมานี่ไม่ได้เป็นความจริงเลย
โอ้โหเท็จทั้งดุ้นเลยอ่ะผมไม่รู้เรื่องเลยคดีพวกเนี้ย แล้วมันเกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นปลายสมัยผมเป็นประธานอ่ะแต่ผมไม่รู้เรื่องเพราะผมอยู่ศาลฎีกานี่อยู่ศาลชั้นต้นใช่ไหมไม่รู้เรื่องหาอะไรเลย
คดีนี้ไม่ได้พิจารณาใช่ไหมครับ
ขอโทษพูดไม่สุภาพ
คดีนี้ท่านไม่ได้พิจารณาในชั้นศาลเลยใช่ไหมอ๋อ
ไม่มี ไม่เกี่ยวกันเลย
ครับ
แล้วก็ไม่เคยพูดตามที่เขาบอกเราไปวิ่งเต้นอะไรเขาไม่มี
ครับ
ไม่เคย คุณต้องถามก็ไม่มีอ่ะเพราะผม เรื่องมันตั้งแต่
อ่า
หลังจาก ศาลต้นตัดสินที่ผมลงจากเป็นประธานศาลฎีกาแล้วด้วย
อ๋อครับ
ในส่วนของเจ้าของบทความที่ชื่อว่าแฟรงก์ ก็เห็นมีข้อมูลอยู่ ครับ อันนี้เดี๋ยวคงให้พนักงานสอบสวนเขาตรวจสอบถึงตัวตนว่าเป็นชื่อจริงหรืออะไรยังไงหรือเปล่าครับ ฮะ แต่ก็คือ เรียนยืนยันว่าไม่ได้มีเหตุการณ์ตามที่เป็นข่าวแล้วครับเลยถึงต้องมาแจ้งความไว้เพื่อดำเนินคดีครับ
ในส่วนของศาลก็มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาครับเพื่อทำการสอบสวนเรื่องนี้เพื่อให้เกิดความถูกต้อง นะครับคดี เรื่องของทุจริตโตโยต้าเรื่องของพรีอุสนะครับยังคงอยู่ชั้นศาลฎีกานะครับยังไม่ได้มีการพิพากษาหลังจากศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์พิพากษาไปแล้วรอเข้าสู่กระบวนการศาลฎีกา นะครับและตอนนี้ปรากฏว่าปปช.รับเป็นเจ้าภาพ นะครับที่จะดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้แล้วก็จะประสานกับสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็มีการตั้งองค์คณะขึ้นมานะครับเพื่อทำการสอบสวนข้อเท็จจริงนะครับจากทางโตโยต้านะครับที่มีการแถลงต่อตลาดหุ้นเรื่องของการทุจริตและมีการกล่าวอ้าง มายังโตโยต้าของประเทศไทยและก็มีการกล่าวอ้าง ไปยังสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งนะครับว่าเป็นผู้ประสานงานโน่นนี่นั่นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทุจริตเกิดขึ้น นะครับตอนนี้นั่นหมายความว่างานนี้มีเจ้าภาพหรือยังงานนี้มีเจ้าภาพเรียบร้อยโดยคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติจะเป็นคนกลางในการดำเนินการในเรื่องนี้เอง ไปเชิงงานสังเคราะห์ <coughs> นะครับจนถึงขณะนี้ มีการระบุหรือยังว่ามีผู้พิพากษาเข้าไปเกี่ยวข้องมีพยานหลักฐานหรือยังจนถึงขณะนี้ไม่มี นะครับ การที่ข้อกล่าวอ้างของเว็บไซต์ Law 360 ซึ่งสำนักข่าวอิสลาประสานงานไปปรากฏว่าเขาก็ยังไม่ตอบกลับมาเขาตอบกลับมาแต่เขาบอกว่าเขาก็ให้ข้อมูลตามที่เห็นเขาไม่ให้ข้อมูลอะไรมากกว่านั้นส่วนที่มีการกล่าวหาผู้พิพากษาจำนวน3ราย ว่าเกี่ยวข้องกับการรับสินบนปรากฏว่าจนถึงขณะนี้ไม่มีพยานไม่มีหลักฐานเกี่ยวข้อง นะครับแต่ ปรากฏว่ามีคนกลางที่พยายามไปกล่าวอ้าง นะครับว่าได้ให้สินบนคนนั้นคนนี้นะครับและแบบพอไปตรวจสอบบริคณห์สนธินะครับรายรับรายจ่ายของบริษัทดังกล่าวนะครับที่ก่อตั้งขึ้นมามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น นั่นก็หมายถึงว่ามีโอกาสเป็นไปได้ว่านะครับมันจะเป็นลักษณะตีกินหลอกกิน นะครับเพื่อที่จะให้ได้เงิน ผลประโยชน์ นะครับแล้วก็กล่าวอ้างผู้พิพากษาซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ เกิดขึ้นในหลายๆคดีหลายๆประเทศนะครับโดยเฉพาะประเทศไทยมีการกล่าวอ้าง นะครับว่ามีการวิ่งเต้นศาล มีการวิ่งเต้นผู้พิพากษานั้นเป็นจำนวนมากตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นนะไปดูจากตัวเลข เรื่องของ บริษัทคนกลาง นะครับที่เป็นคนดำเนินการเรื่องคดีเนี่ยปรากฏว่าก็เริ่มเห็นตัวเลขชัดขึ้นว่ามีรายได้เพิ่มสูงขึ้น นะครับทำให้เป็นที่ต้องสงสัยว่าอาจจะ ปัญหาเกิดจากคนกลางดังกล่าวแต่ตอนนี้ในฝั่งสำนักงานกฎหมายนะครับก็มีการให้มีการดำเนินคดีกับผู้ที่กล่าวหานะครับและปฏิเสธว่าไม่ใช่เรื่องจริงในขณะที่ผู้พิพากษาก็มีการแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ขอให้ศาลอาญาตั้งกรรมการสอบสวนเรื่องนี้ สำหรับคดีการทุจริตสินบนโตโยต้าที่มาที่ไปมาจากเทพมงคลกิจไปร้องต่อปปช.นะครับซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลตั้งปี 2553 และ จากนั้น เข้าสู่กระบวนการที่สำคัญนะฮะก็มีการพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการพิพากษาของศาลฎีกาซึ่งใช้เวลาอีกพอสมควร นะครับแล้วก็ที่เกิดขึ้นเป็นข่าวตอนนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหาเท่านั้นนะครับซึ่งโตโยต้านะครับสหรัฐอเมริกาก็รายงานนะครับยังตลาดหุ้น ซึ่งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานอื่นใดนะครับเรื่องนี้ความกระจ่างจะชัดมากขึ้นและผมเรียนย้ำนะยังไม่มีผู้พิพากษาคนไหนมีพยานหลักฐานยืนยันว่าได้รับเงินสินบนจากโตโยต้าหรือคนกลางแต่อย่างใด ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกัน กลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกันกลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน